สามอันดับรถ Formula วันที่เข้า pit เปลี่ยนยางเร็วที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ลองคอมเมนต์มาครับ โดยเขาจะเริ่มจับเวลาตอนที่รถเนี่ยเข้ามาจอดและหยุดนิ่งนะครับ เวลาก็จะเริ่มเดิน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการยกรถให้ลอยขึ้นนะ พร้อมกับคลายน็อตล้อเก่าออกนะ แล้วก็ดึงล้อเก่าออกมานะ จังหวะนั้นก็จะมีการเปลี่ยนล้อใหม่เข้าไป พร้อมกับขันน็อตใหม่เข้าไป แล้วก็ปล่อยให้รถต่ำลง แล้วรถก็วิ่งออกไป จังหวะที่รถวิ่งออกไปก็จะเป็นการหยุดเวลาไว้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า สาม อันดับเนี้ยเวลาต่างกันแค่เสี้ยววินาทีนะครับ ต่ำกว่า สอง วิ หมายความว่าแค่นับ หนึ่ง สอง รถคุณวิ่งมาจอดหยุดนิ่งเปลี่ยนยางเสร็จแล้วขับออกไปเรียบร้อยแล้วด้วย อันดับที่ สาม นะครับ หนึ่งจุดแปดแปด วินะครับ ขับโดย Max Verstappen กับทีม Red Bull Racing นะครับ แข่งกันในสนามเยอรมันกลางปีในปี สิบเก้า นะฮะโหถือว่าเร็วมากๆ อันดับที่ สอง นะครับ หนึ่งจุดแปดสอง วินาที โอ้โห เร็วขึ้นมาอีกเสี้ยววินะครับ ขับโดยคนเดิมนะครับ Max Verstappen กับทีม Red Bull Racing นะ ที่สนามบราซิเลียนกลางปีในปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน ซึ่งอันดับที่ หนึ่ง นะครับ บอกเลยว่าเร็วกว่าอันดับที่ สอง ถึงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีนะครับ ก็คือใช้เวลาแค่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ วินะครับ ก็คือ Lando Norris ในทีม McLaren นะเขาขับที่สนามกาตาร์กลางปีในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โอ้โห ถือว่าได้เร็วมาก แต่จะบอกก่อนนะครับว่าการที่นักขับเนี่ยจะทำเวลาได้ดีมากๆ มันไม่ใช่แค่ขับเร็วนะ แต่การเข้า pit นี่คือสำคัญมากๆนะครับ บางคันเนี่ยเข้า pit ทีสามวินาทีกว่า สี่ วินาทีมันก็จะทำให้เสียเวลามากๆ เพราะ หนึ่ง วินาทีของรถ Formula วันเนี่ยมันไปไกลมากๆแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนยางเองแบบนี้ทำแบบนี้เองทุกอย่างเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สอง วิไหมหรือเกินกว่านั้น ผมว่านะ สอง นาทีผมก็ไม่เสร็จครับ